เข้าสู่ช่วงกับข้าวพนักงานอีกแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่ทำนานกันที่สุดค่ะ แล้วก็ช่วยกันหลายคนมากค่ะ ก็คือเมนูข้าวมันไก่ค่ะ ไก่ที่ใช้ก็จะใช้ส่วนสะโพกค่ะทุกคน เอามาทั้งหมด 20 กิโลเลย เราจะต้มไก่ก่อนเพื่อจะเอาน้ำซุปมาหุงข้าวมัน สูตรเร่งรีบค่ะทุกคน เราจะต้องต้มไก่ทั้งหมดก่อนเลย เพื่อจะเอาน้ำซุปค่ะ เอามาหุงข้าว เหมยก็หุงกัน2หม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อจะได้กินกันครบคนนะ แล้วเราก็มาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรเร่งรีบค่ะ ใส่ขิงลงไปค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เติมเต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็ซอสหวานค่ะ ก็มาเติมกระเทียมอีกนิดนึงค่ะทุกคน เพื่อแบบว่าให้มันมี texture ในการเคี้ยวๆหน่อย คิดว่ายังไงก็อร่อยค่ะ เพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ร้านน่ะเด็ดดวงมากอยู่แล้วทุกคน ก็โรยผักชีลงไปค่ะ แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้วทุกคน เริ่มทำกันตั้งแต่ 11 โมงนะทุกคน นี่ก็จะบ่าย 2แล้วค่ะ พนักงานใกล้จะพักกลางวันรอบแรกแล้ว เรายังเตรียมของกันไม่เสร็จเลยทุกคน ไก่ก็สุกกำลังดีคือเปื่อยเลยแหละทุกคน ต้มนานไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปน็อกน้ำเย็นก่อนเลยค่ะ ส่วนข้าวก็คือน่ากินมากค่ะทุกคน ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลย เอามาหุงกับน้ำซุปอร่อยนะ พอไก่หายร้อนเหมยก็จะมาสับไก่ค่ะ จะทำเป็นจานๆให้ลูกน้องพร้อมทานเลยค่ะทุกคน เอาจริงๆเหมยมีความสุขและก็สนุกทุกครั้งนะที่ได้ทำแบบนี้ และก็มีคนถามเหมยนะทำยังไงให้ตัวเองมี energy ในการถ่ายคลิปลงทุกวัน ทุกอย่างมันทำแล้วได้เงินค่ะ ที่เราทำก็เป็นการตลาดอย่างหนึ่งที่ให้ลูกค้าเห็นแล้วเขาก็กลับมากินซ้ำแล้วก็มีรายได้จากยอดวิวด้วยค่ะ จากในแอปฟ้าก็ได้หลายแสนอยู่นะทุกคน 2-3 แสนได้อยู่ เวลาเหมยอยู่ร้านอย่างเงี้ยเหมยทำงานทุกวันนะทุกคน ถ้าเกิดสมมุติอะเหมยไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่นแหละ คือเหมยได้พักผ่อนค่ะ คือพักผ่อนจริงๆเลยอันนั้นนะทำงานยาวๆแล้วก็พักทีเดียว 7-8 วันเลยนะ เวลาเหมยเที่ยวเหมือนเหมยทำงานรอวันเที่ยวอ่ะทุกคนเอาง่ายๆเลย ต้องได้เที่ยวทุกเดือนค่ะ แต่บางเดือนอ่ะไม่ได้ลงคลิปให้ดู ข้าวมันไก่รอบแรกเหมยก็จัดทั้งหมด 30 จานค่ะ พนักงานบ่าย 2ก็จะพักรอบแรกเขาก็จะมาหยิบไปกินแบบนี้ค่ะทุกคน ยิ่งกว่าร้านข้าวมันไก่ก็ร้านเหมยหมึกเป็นเนี่ยแหละทุกคน มันไก่เนี่ยถ้าไม่อิ่มก็เบิ้ลได้อยู่ค่ะ